สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้อาจจะไม่ได้ทาแป้งเลยนะคะ ก็สดๆมาเลยนะคะ ก็คือออกมาจากที่กลางนาก็มาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางเนาะจะเป็นหวยซองนะคะหวยซองที่ได้มาแล้วก็จะเป็น เลขน้ำตาเทียนอ่ะก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นเป็นเลขอะไรให้เพื่อนๆดูแต่ว่าถ้าสายตาจ๋าเห็นนะคะจ๋าจะเห็นเป็นเลขอะไรเดี๋ยวดูนะคะแล้วก็ดูตามที่จ๋าบอกเลยว่า เพราะว่างวดที่แล้วเข้า3ตัวนะเข้า3ตัวตรงนะคะเข้า3ตัวท้ายนะคะฉลากกินแบ่งแล้วก็ ส่วนพวกหวยลาวอะไรอย่างเงี้ยออกนะคะแม่นมากดังนั้นนะคะวันเนี้ย เพื่อนในกลุ่มท่านเนี้ยก็ไปเอามาแล้วจ๋าก็เลยเอามาให้เพื่อนๆนะเอาไว้ดูเป็นแนวทางดังนั้นนะคะใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่มาชมคลิปของจ๋าแล้วก็เอาไปหาเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะแล้ววันนี้นะคะ เรื่อง หวยซองนะคะหวยซองก็แล้วก็อย่าลืมเลขจากในวังหลวงด้วยแล้วก็จะเป็นเลขของเขาเรียกว่าอะไรนะ แนวทางอ่ะนะคะที่สรุปมาส่วนมากตอนนี้นะคะหลายเจ้าหลายสำนักนะคะไม่ใช่เจ้ามือนะคะหลายเจ้าคือหลายอาจารย์นะคะคือจะ สรุปนะคะจะสรุปให้มาแล้วว่าจะเน้นตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาฝากในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็ขอฝากช่องอีกหนึ่งช่องนะคะนั่นก็คือช่องสมพร Channel เนาะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันนะคะว่า เพื่อนๆจะชอบไหมนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย สำหรับนะคะโลกนี้มันอยู่ยากเนาะแต่ถ้ามีเงินมากๆมันก็อยู่ง่ายซึ่งนะคะในงวดนี้นะบนนะคะ3ตัวบนตรงๆก็583 2ตัวนะคะ83ล่าง75 76 78นะอันนี้นะคะ83นะจ๋าชอบมากเลยแล้วแต่เลยไม้มีนะคะ สำหรับเลขนี้เนาะคุณฝนธนสุนทรนะคะไปร้องเพลงให้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะได้เลขมานะ402ตัดเล่นตรงเลขพ่อด้วยนะคะก็คือการเป็นแชทบอกเล่านะคะหวยไทย4002แล้วก็42นั่นเองนะคะ เลขชุดนี้นะคะหวยซองนี้มาจากกองฉลากนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเข้านะ927 3ตัวนะคะ2ตัวล่าง45อันนี้จริงแท้แน่นอนหรือเปล่ามันเป็นแค่แนวทางนะคะไม่ต้องดราม่ามาด่ากันนะคะหวยซองนี้มาจากกองฉลากหวยวันที่16มิถุนายน64 3ตัวบนนะคะวิ่ง0นะคะบนวิ่ง0มาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์3ตัว920 906 603 2ตัวบนนะคะ06 03ส่วนเลขล่างนะคะวิ่ง3มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ3 2 3 35 38นะคะอันนี้ก็อย่าลืมทำบุญให้พ่อกับแม่ด้วยนะคะถ้าถูกแล้ว ต่อมาถ้าเจ้าอั้น75ให้ซื้อ74เจ้าอั้น85ให้ซื้อ84จัน ขออภัยค่ะเจ้าอั้น95ก็ให้ซื้อ94นะคะ ต่อมานะคะอุมามินะคะรัฐบาลนะคะไทยงวดวันที่1เดือน6นะคะเข้า5 4 4หางนะเข้า5 4งวดนี้ให้มา35 38 05กับ08นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบหรือเปล่านะคะต่อมาแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะคะขอจัดจังหวัดเด้อนะคะเขาก็เขาบ่เขาก็เขาเด้อนะคะ3443 3883และอีก1ชุด4994นะคะให้มา3ชุดคู่โต๊ดกันกลายเป็น6ชุดนะคะของแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะคะ สำหรับเลขน้ำตาเทียนเนาะก็งวดที่แล้วนะคะเข้านะ เข้าเป็นชุด3ตัวเลยนะคะอยู่ที่คนดูคนตีออกมานะคะอยู่ที่ ใครแบบว่าใครมองเห็นนะคะ ถ้าจับดูนะคะจะได้06เนาะ06ก็ได้09ก็ได้01ก็ได้นะคะอันนี้นะคะแค่ดูเผินๆเราก็จะตีออกเลยนะคะอันนี้ก็ดูแล้วก็จับตามได้เลย เลขชุดนี้นะคะ งวดวันที่16มิถุนายนนะคะรัฐบาลไทยหางเดียวตัวเน้นเลยนะคะ493อัดหนักๆนะคะ93เนาะอันนี้เพื่อนๆชอบก็ให้จัดนะคะ ต่อมานะคะสำหรับเลขของคนคอหวยอันนี้จะสรุปแล้วนะคะสรุปล่างนะให้เน้น51 94แล้วก็96นะคะเล็งให้แม่นรวยแน่นอนนะคะถ้าเราจับแม่นดูแม่นๆนะคะ เฮงแน่นอนนะคะ6ชุดนะเหลืออยู่แค่3ชุดนะคะตัววงกลมเนาะ หนุ่มโคราชนะคะเม็ดเดียวนะแต่ละงวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆก็ดูได้เลยนะคะเข้าไม่เข้าแต่งวดที่ผ่านมาเข้าบน54แต่ออกล่าง45นะคะมันจะมีบนมีล่างอะไรเงี้ยนะ3ตัวท้ายรัฐบาล2ตัวท้ายนะคะรัฐบาลด้วย วันนี้นะคะล่างนะคะเม็ดเดียวหนุ่มโคราชเนาะ2ตัว จัดให้29นะคะ ชุด2ตัวผ่านไปชุด3ตัวท้ายฉลากกินแบ่งนะคะให้มา3ตัวท้ายนะหนุ่มโคราชฟรีไม่มีกลุ่มด้วยนะคะ258ซึ่งนะคะบอกและย้ำไว้เลยนะคะไม่มีกลุ่มฟรีนะคะฟรีทุกคลิปนะคะดังนั้นถ้าใครนะคะมีลิงก์มีอะไรมาปักวางบอกไว้เลยนะคะว่า ไม่ใช่ของจ๋าแน่นอนนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะงวดนี้วิ่ง4กับ8นะวิ่ง4กับ8ชุด2ตัวให้มา28นะคะ2ตัว48 2ตัว24นะคะ3ชุดนะคะ2ตัว ถ้านะคะงวดนี้อย่าทิ้งเลขมาจากในวังหลวงนะคะเลขมาจากในวังหลวงเนาะให้มา7 07 03 06 43แล้วก็21แต่ถ้าเน้นนะคะเน้น07 03กับ43 3ชุดนะคะเลขดังตัวอื่นทิ้งออกให้หมดนะ ไม่เชื่อนะคะไม่ต้องเชื่อนะคะคือจัดให้มาสรุปบนนะคะ825 802แล้วก็832อันนี้ชุด3ตัวนะชุด3ตัวก็อยู่ที่เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะคะ สำหรับฝันนะฝันว่าเลขออกตัวนี้962ถ้ามีโชคขอให้ถูกทุกคนนะคะคือลงให้ตี2ก็ เลขก็สวยด้วย962เลขทางแชทด้วยนะคะเลขนี้นะ รัฐบาลนะคะเน้น43ด้วยนะคะบนกันล่างนะคะตัวเน้นตัวรูดตัวฟันเพื่อนๆดูก็จัดได้เลยอัดโหดๆไป40กับ43นะคะ เลขนี้ถ้า758ดังจัดให้เอาเลขแอบเงียบ4หางนะคะมาลุ้นเนาะเลข4หางนะคะก็จะมี516 615 216 215นะคะ2ตัว16กับ15อันนี้จะเป็นเลขแอบเงียบนะคะถ้า758มันดังจัดนะคะแต่ถ้าเรารวยแล้วเราก็ไม่ต้องเลิกนะคะรวยแล้วรวยอีกนะคะจัดให้2ชุดนะ51กับ39เอาแค่นี้พอนะคะสำหรับเลขรวย งวดนี้นะคะรวยก็ไม่ต้องเลิกนะเดี๋ยวมาฟังกันต่อเลยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหลังจากที่ดูไปแล้วนะคะแนวทางเนาะ ในคลิปนี้นะคะในงวดนี้เองก็ ถ้าชอบนะคะตัวไหนก็ให้จัดได้เลยนะคะตอนนี้นะฉลากกินแบ่งรัฐบาลเริ่มเหลือน้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะ มีเวลาในการเลือกน้อยเนาะเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วเราก็ตัวเลือกก็น้อยลงไปด้วยอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะหลายท่านนะคะอาจจะคอมเมนต์มาติเตียนจ๋าหลายเรื่องนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณนะคะก็อาจจะเอาไปพัฒนาบางท่านก็ ว่ามาแรงเกินก็ขอบล็อกนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ แนวทางของจ๋าก็ให้แค่แนวทางแล้วก็ สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากช่องนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะป๊อปคอร์นนะคะดื้อมากเลยเละหมดเลยนะคะไปเล่นขี้ตมมาตอนนี้นะคะนาง นี่โอ้ย ตัวใหญ่มากโอ้ยพี่โยมพี่โยม ก็ตอนนี้นะคะดื้อมากเลยนะคะอยู่กับพี่เขานะคะก็เล่นกัน อันนี้ก็เป็นบ้านพี่ชายนะคะไปแล้ว สุดท้ายนี้นะคะถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ